สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีสำบายดีพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ก็ หาลงมาสามเขาก็จนแล้วพี่น้องโอ้เก่งครับ เก่งอยู่พี่น้องผู้เดียว100 กว่ามัด ทั้งดกทั้งสามครับ มื้อนี้ก็ ฝนบ่ตกมื้อวานก็ฝนบ่ตกพี่น้องเฮาว่านเขา มื้อสองมื้อที่แล้วมาก็ถือว่าดีหน่อยนึงครับ ฝนบ่ตกห้ำแต่ว่าพายุเข้าประเทศจีนพี่น้อง ฝั่งลาวเฮาก็น้ำท่วมหลายหม่องแถวปากเซ่แถว ลาวใต้บางหม่องก็น้ำท่วมไปหลายแล้วครับ แถวหม่องไหนใกล้ๆแม่น้ำเซ่ใกล้ๆภูเขาเขาเจ้าก็โดนน้ำท่วมไปหลายจุดครับท่วมเขาก็มี แต่ว่าถ้าท่วมเขาแล้วก็น้ำขังหลายมื้อนี่เขามันก็สิเน่าเด้ครับพี่น้อง แต่ถึงอาทิตย์เนี่ยคือจบเลยครับ แต่ฝั่งไทยเฮาเนี่ยก็บ่กระทบหลายครับแต่มีสกลกับเมื่อวานเนี่ยก็ น้ำท่วมในตัวเมืองเป็นบางจุด ก็บ่เห็นว่าทุ่งไร่ทุ่งนาท่วมหลายครับ แต่เขาเจ้าประกาศก็ฝั่งไทยก็มีสกลมี หนองคายมีนครพนมมีอำนาจเจริญมีอุบลมีศรีสะเกษที่ว่าฝนที่เข้ามา แต่แถวขอนแก่นสารคาม มาบ่ถึงชัยภูมิมาบ่ถึงครับ เขาในหน้าก็เริ่มงามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มงามแล้วครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าๆครับ เอาเฮาก็สามแล้วนะครับ หม่องสามเฮาก็หว่านปุ๋ยไว้นำพี่น้องเฮาสามแล้วเฮาก็หว่านปุ๋ยแต่ก็มันก็เริ่มเขียวแล้วครับมื้อสองมื้อนี่คาดว่าเขาจะเขียวขึ้นมาอยู่ครับ ก็แดดอยู่ครับแต่ว่าหังลมพี่น้อง ทางเฮาก็หญ้าเริ่มไหลแล้วพี่น้อง ก็สิได้มาตัดอยู่ครับ ก็สิทาเครื่องครับ ทาเครื่องตัดหญ้าอยู่ครับเพราะว่าเฮาสั่งเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่มาพี่น้องเพราะว่า ตัวเก่านี่มันเป็น4จังหวะเครื่องนึงอีกเครื่องนึงก็เป็น2จังหวะแต่ว่ามันก็ใช้งานดีอยู่แต่เฮาก็อยากใส่เครื่องใหม่เพราะว่า เครื่อง4จังหวะเครื่องเก่าเฮานี่มันเป็นได้50 TC ครับมันก็หนักแล้วก็ตัวใหญ่ แต่ก็กินน้ำมันน้อยนึงพี่น้อง กินก็2จังหวะ2จังหวะนี่ก็ใส่ดีอยู่ครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้ทั้งสองเครื่องแต่เฮาก็ ว่ามันกระทบ สุขภาพร่างกายเวลามัน ร้อนมามันรวนมาในเฮาก็ ดึงยากจักหน่อยเครื่องสองจังหวะเฮาก็ได้บ่อยากใส่มัน แต่เครื่องสี่จังหวะมันก็ดึงง่ายอยู่ครับตั้งสิพักไว้ จะเก็บไว้เป็นเครื่องดูดน้ำขอดน้ำครับเวลาน้ำหน่อยๆเฮาก็เอา เครื่องสี่จังหวะใส่หอยโข่งดูดครับมันก็เร็วพี่น้อง ก็มาหน้าคือเก่านะครับพี่น้อง ก็ อยู่ในโฮมอยู่ครับ อารมณ์เย็นดีอยู่พี่น้องก็บ่ฮ้อนอยู่โฮมทงไฮ่ทงนานี่เย็นดีนะครับเด้อ น้ำหน้าพ่อจอยก็ลดแล้วเพิ่นใกล้สิหว่านนะครับ น้ำในคลองเฮาก็ลดลงแล้วพี่น้อง ลดแล้วทั้งทึ่งเพิ่นก็เริ่มลดน้ำลงมาเรื่อยๆก็ ถ้าฝนบ่ตกน้ำคลองมันก็ลดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แปลงเนี่ยคาดว่ามื้อสองมื้อสิหว่านครับลดน้ำลงแล้วนี่ ทางล่างพุ่นก็บ่ได้สามครับ ทางล่างบ่ได้สามนะครับแล้วเกิดดีได้ก็เป็นข้าวหยอด มีได้สามแปลงเดียวนะครับ ก็ถือว่าลงมาหน้ามาเมืองเขาเมืองน้ำก็ โอเคอยู่พี่น้องก็บ่ใช้เวลาโดน ก็สิกลับเข้าบ้านครับก็จะไปเมืองเขาหลานครับ หลังจากเข้าสู่น้ำออกจากหน้าหลานแล้วเขาก็สิไปเมืองครับว่าเป็นจังไดมันเกิดดีบ่ มื้อนั้นก็ฝนตกแห้งก็สูบบ่ไหวเขาก็ได้เอาอีนากไปซ่อมครับ สิพาไปเมืองเขาหน้าหลานแล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็สิเริ่มหว่านหลายแล้วครับมื้อสองมื้อนี่ก็สิคาดว่าก็สิหว่านหลายคน ดูครับ เพราะว่าถ้าเลยกลางเดือนมิถุนาไปแล้วข้าวมันงอกเด้พี่น้อง ข้าวมันงอก คนบางคนก็เปื่อยตาย งอกเหลืองข้าวเปื่อยตาย กะหว่านสองเที่ยสามเที่ยก็มีครับบางปีถ้าเฮ็ดหล้า ลมเย็นดีอยู่พี่น้อง ตอนนี้แถวบ้านบ่าวหมี แถวไอ้บ้านนาหอยโข่ง บ้านนาหอยปัง บ้านนาโมง เขาเจ้ากำลังเริ่มหลกกล้ากัน สิดำนากันมื้ออื่น แถวฝั่งลาวเขาเจ้าเริ่มหลกกล้ากันเป็นบางหม่องพี่น้อง บางหม่องก็หว่านแห้งคือคนไทยเฮา แต่หว่านแห้งเขาเจ้าหว่านหล้าโพดครับ ถ้าหว่านแห้งนี่หลังสงกรานต์คือ ไปปลายเดือนเมษาเนี่ยเขาต้องหว่านเลยครับ หรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ย เอาหว่านเลยมันจั่งแม่นพี่น้อง จะมาหว่านเดือนมิถุนา แต่หว่านมิถุนาหว่านแห้งมันหว่านช้าโพดพี่น้อง ฝนมันสิ น้ำมันดักเขา เขามันสิเกิดบ่ดีครับ ก็เหลืออ่าวนี่ครับพี่น้อง เหลืออ่าวนี่ อ่าวนี่เขาเจ้าว่าทันได้หว่านนี่ ถ้าอ่าวนี่หว่านน้ำในคลองก็สิบ่มีเด้ครับ เขาเจ้าสิเปล่งกักน้ำไว้เลย ทางเทิงก็บ่ให้ปล่อยลงมาครับ พ่อใหญ่จอยนี่ก็รดน้ำแล้วครับ ว่าสิหว่านอยู่มื้อสองมื้อนี่ครับ พ่อใหญ่จอยรดน้ำแล้ว ก็สิไปเบิ่งนาหลานอีกเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งนำกันครับว่าเป็นจั่งใดผลงาน นี่เด้อครับเด้อ นาหลานเฮ็ด มันก็มีข้าวเป็นบางส่วนพี่น้อง หม่องมันที่น้ำเหยียบนี่ก็หว่านใหม่กำลังแตกตาไก่พี่น้องนี่ กำลังแตกตาไก่ขึ้นมาครับ ข้าวก็เกิดอยู่ครับนี่ หังบ่ทันได้สูง มันสิแนมเห็นบ่คักเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกำลังแตกตาไก่ เพราะว่าหว่านซ้ำใหม่ไว้พี่น้อง หลังจากมันโดนน้ำเหยียบมาพักหนึ่ง สองมื้อสามมื้อ ข้าวถ้าบ่งามบ่สูงครับ ถ้าน้ำมาเหยียบนี่มันก็สิเน่าเด้อพี่น้อง ข้าวกำลังเกิดพี่น้อง กำลังแตกตาไก่ขึ้นมาครับ ภาวนาอยู่ ฝนก็อย่าฟ้าวตกมาเร็ว จักสองสามมื้อจั่งตกนี่ก็สิพอดีอยู่ครับ เพิ่นก็หว่านสามไว้แล้วนะพี่น้อง มันก็เกิดดีอยู่ หว่านสาม เกิดขึ้นมาดีอยู่พี่น้อง กำลังแตกตาไก่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ข้าวถืกน้ำมันก็บ่เน่าบ่เสียไวปานนั้นเด้พี่น้อง มันก็เกิดอยู่ครับ รอจักพักจักสองสามมื้อนี่ก็สิ ข้าวจากพาขึ้นมาอยู่ครับนี่ คลิปนี้บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเด้อ ลงมาท่งมาสำรวจข้าวน้ำของเจ้าของแล้วก็มาเบิ่งของหลาน ตอนนี้ก็น้ำมันก็แห้งแล้วนะพี่น้อง รอต่อให้ข้าวขึ้นอีกรอบนึง อีกจัก 4-5 มื้อก็สิพามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ